มา Workshop ศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจ อาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการอาร์ตละวาดนะครับผม วันนี้นะเราก็จะมาลงสีน้ำวิวของ ภูเขาและแหล่งน้ำกัน นะครับผม มาถึงเราก็จะลองพื้นสีฟ้าก่อนนะครับ ภาพนี้เราจะให้ เป็นช่วงที่แบบ ดูครึมๆหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นท้องฟ้าแจ่มใสละ แต่เราก็จะลองพื้นสีฟ้าไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันรู้สึกว่าเฮ้ย มีแสงที่แบบส่องผ่านให้ ท้องฟ้าดูสว่างขึ้น นะครับ ทีนี้เราก็มาลองพื้นส่วนที่เป็นภูเขาเทือกเขาต่างๆนะครับ พื้นดินอะไรพวกนี้ ตอนนี้ท้องฟ้าแห้งแล้วนะครับ เราก็จะลงสีน้ำเงินทับไปอีกทีหนึ่ง นะครับ อาจจะผสม น้ำตาลนิดนึงให้สีน้ำเงินเนี้ยมันออกเทาๆหน่อย นะครับ ลงไปเลยนะครับ เราจะให้ตรงกลางของท้องฟ้าเนี่ยสว่างนิดนึงเนาะ เหมือนแบบเฮ้ย มี แสงสว่างคอยส่องผ่านมานิดนึง ต่อมาเราก็จะลงน้ำนะครับ เป็นสีเดียวกับท้องฟ้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็น น้ำเงินเทาๆเนาะ อาจจะมีแต้มๆสีน้ำตาลลงไปแบบทื่อๆเลยก็ได้นะครับ ให้มันรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสะท้อนน้ำหน่อย แล้วก็มีพื้นหญ้าตรงกลางนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันดูโล่งเกินไป ก็จะเป็นสีเขียว ปนกับสีน้ำตาลนะครับ ภาพนี้จะเจือด้วยสีน้ำตาลเยอะมากเลยนะครับ เพื่อให้ภาพมันดูหม่นๆนิดนึง ไม่ดูแบบสีแป๊ดเกินไปนะครับ ทีนี้เราจะลงสีอีกสักขั้นหนึ่งนะครับ ให้มันดูเข้มขึ้นดูหม่นขึ้น ทั้งผืนน้ำแล้วก็บนผืนดินเลยนะครับ เจือน้ำตาลเข้าไป พวกภูเขาก็อาจจะเจือเป็นสีน้ำเงินหน่อย นะครับ เข้มๆไปเลย ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยภูเขาสองลูกข้างหลังเนี่ยมันอยู่ไกลมากนะครับ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะมา ลงพวกต้นไม้นะครับ เป็นอารมณ์แบบต้นสนเนาะ ลงรองพื้นไปก่อน ยังไม่ต้องเก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ภูเขาจางไปนิดนึง เราจะลงสีเขียวอีกสักรอบหนึ่งนะครับ รวมถึงตรง เกาะกลางแม่น้ำด้วยนะครับ ลงอีกสักรอบหนึ่งให้มันดูเข้มขึ้น ทีนี้เราจะใช้สีดำนะครับในการเก็บต้นสนเนาะ ที่เราใช้สีดำเนี่ยเพราะว่าเราจะให้มันดูแบบย้อนแสงเต็มที่เลย นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่สีดำซะทีเดียวครับ เราจะมีสีเขียวปนด้วยนิดหน่อย นะครับ เพื่อไม่ให้มันดูแบบ มืดเกินไป ระยะ foreground หรือระยะหน้าแล้วก็จะลง พุ่มไม้สูงๆสักหน่อย นะครับ มีแม่น้ำแล้วก็อย่าลืมเงาสะท้อนน้ำด้วยนะครับ วาดกลับหัวแบบนี้เลย ตัดขอบชายฝั่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าผืนดินมันก็สะท้อนน้ำได้เหมือนกัน เราก็จะตัดขอบให้มันเข้มๆเลยนะครับ ชาวร้อยเอ็ดนะครับ ภาพสีน้ำแบบนี้นะครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ หรือสนใจอยากลองเพ้นสักครั้งหนึ่ง ก็ลองมา Workshop กันได้นะครับ ที่ อาร์ตละวาด Art Space and Cafe นะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ สามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ แล้วก็ฝาก Subscribe ที่ Channel samootsketch Channel นี้ด้วยนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ